ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรหนึ่งฤทัยจันทรคามิค่ะ อาจารย์สังกัดภาควิชาภาษาไทยและภาษาตะวันออก คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อาจารย์เป็นประธานหลักสูตรภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน สาขาวิชาภาษาเวียดนามค่ะ จุดเริ่มต้น จริงๆอาจารย์แต่เดิมอาจารย์ทำงานอยู่กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็จริงๆมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นอาจารย์ตั้งแต่เด็กเป็นครูตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนสายงาน มีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนคุณวุฒิการศึกษา แล้วก็มีตำแหน่ง มีตำแหน่งว่างที่เหมาะสมกับทางด้านที่อาจารย์จบและเชี่ยวชาญ ก็จึงลาออกจากราชการมาสอบเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคาม แล้วก็ที่สำคัญก็คืออาจารย์เป็นลูกหม้อที่นี่ด้วย ตั้งแต่จบปริญญาตรีทางด้านสาธารณสุข แล้วก็จบปริญญาโทใบที่สองก็คือภาษาเวียดนาม แล้วก็ปริญญาเอกก็ไทยศึกษาที่คณะนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นลูกหม้อและเป็นคนมหาสารคามโดยกำเนิดด้วยค่ะ มันเป็นวิชาที่ทางสำนักศึกษาทั่วไปกำหนดให้อยู่ในโครงสร้างของศึกษาทั่วไป แล้วก็เป็นวิชาที่อาจารย์ในหลักสูตรของอาจารย์เนี่ยค่ะ ก็จะต้องไปช่วยร่วมกันรับผิดชอบค่ะ ซึ่งอยู่ในหมวดที่ห้านะคะ หมวดที่ห้าของ จี อี ให้อาจารย์ในหลักสูตรอาเซียนไปต้องไปสอนไปร่วมไปร่วมไปร่วมกันสอนในรายวิชาภาษาและวัฒนธรรมอาเซียน สำนักศึกษาทั่วไปค่ะอายุราชการของอาจารย์ที่ตั้งแต่ย้ายมาจากกระทรวงเดิมนะคะ มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ สิบสอง ปี สอนเป็นอาจารย์เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัย สิบสอง ปี แล้วก็สอนสำนักศึกษาทั่วไป ก่อนลาศึกษาต่อปริญญาเอกก็ประมาณ ห้า ปีเห็นจะได้ แล้วก็หลังจากที่กลับมาจากลาศึกษาต่อตอนนี้ก็ สี่ ปี สอนต่อไปอีกกี่ปี ก็เนื่องจากมันเป็นหลักสูตร มันเป็นรายวิชาที่หลักสูตรรับผิดชอบด้วยนะคะ ก็สอนจนกว่าศึกษาทั่วไปจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหลักสูตร แล้วก็ไม่มีกลุ่มรายวิชากลุ่มนี้ หรือว่าถ้าหากว่ามีการกำหนดรายวิชาใหม่ในกลุ่มรายวิชาที่อาจารย์เกี่ยวข้อง และอาจารย์สามารถสอนได้ ก็อาจจะพิจารณาสมัครเข้าไปให้สำนักศึกษาทั่วไปเขาพิจารณาคุณสมบัติอีกที เพราะว่าก็จะเป็นวิธีการคัดเลือกอาจารย์ผู้สอนในสำนักศึกษาทั่วไปตามหลักเกณฑ์ของศึกษาทั่วไปค่ะ จริงๆแต่เดิมมันเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เรื่องของเทรนด์แต่เนื่องจากว่าอาจารย์มีเชื้อสายด้วยนะคะ ก็ทำให้รู้สึกผูกพันกับภาษาและวัฒนธรรมเวียดนามตั้งแต่ยังเด็กแล้ว แล้วก็ พอมีโอกาสก็เรียนรู้แล้วก็สะสมความรู้และประสบการณ์มาเรื่อยๆ ตอนที่ตัดสินใจลาออกจากราชการในกระทรวงสาธารณสุขก็หนึ่งก็คือเนื่องจากอยากจะเป็นมีมีความใฝ่ฝันที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์ตั้งแต่เด็กแล้ว อันที่สองก็คือมีความประทับใจเนาะมีความซาบซึ้งนะในภาษาและวัฒนธรรมเวียดนามด้วย แล้วก็ที่ที่ที่เข้ามาในสาขาวิชานี้ก็ด้วยพอคุณสมบัติคุณวุฒิวัยวุฒิเหมาะสมก็เข้ามาสอนนะคะ ถ้าบอกว่าความน่าสนใจในหนึ่งก็คือแรงบันดาลใจ อันที่สองก็คือเรื่องของเทรนด์ความเปลี่ยนแปลงของบริบทของสังคมและโลกในตอนนี้ ซึ่งในช่วงก่อนหน้าเนี่ยในช่วงที่อาเซียนกำลังกำลังเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน มันก็เริ่มที่จะมีการขยับเคลื่อนของของนโยบายรัฐ แล้วก็หลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของทุน ก็จะเห็นว่าบัณฑิตที่จบจากหลักสูตรและสาขาวิชานี้ก็จะเข้าสู่ตลาดแรงงานที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ไทยเวียดนาม หรือบรรดาประเทศอื่นๆในอาเซียนมากขึ้น ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือแรงกระตุ้นให้ผลิตบัณฑิต หรือผลิตทรัพยากรให้กับชาติให้กับสังคมชาติ เพราะว่าพวกเขาได้ไปทำงานข้ามชาติ มันก็คือเครือข่าย การสร้างเครือข่ายระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นๆในอาเซียน ก็เป็นจุดเล็กๆของการสร้างหรือผลิตบุคลากรให้กับประเทศนะคะ วิชาอาเซียนแต่เดิมเนี่ยวิชาอาเซียนไม่มีเพิ่งมามีตอนที่สำนักศึกษาทั่วไปเริ่มมีการปรับปรุงหลักสูตรนะคะอาเซียนจริงๆด้วยความเชี่ยวชาญของอาจารย์อาจารย์เชี่ยวชาญทางด้านภาษาและวัฒนธรรมเวียดนามแล้วก็บรรดาประเทศอาเซียนในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงแต่พอต้องสอนอาเซียนนั่นคือสิบประเทศในอาเซียนก็ทำให้อาจารย์ต้องเตรียมตัวค่อนข้างมากต้องทำความเข้าใจต้องกลับไปรื้อฟื้นความรู้ความเข้าใจที่เคยได้เรียนสะสมมาเรื่อยๆนะคะ จริงๆแล้วถ้าดูจากเนื้อหารายวิชาเป็นวิชาบรรยายแต่ว่าความน่าสนใจของมันอยู่ที่เราชักชวนเด็กๆให้ได้ทำความเข้าใจเข้าใจคนอื่นคือสำคัญก็คือวิชานี้อยากจะให้นิสิตหรือนิสิตในคนรุ่นใหม่เนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะเข้าใจตัวเองเราไม่ค่อยเข้าใจคนอื่นก็คือวิชานี้ก็จะชักชวนให้เข้าใจคนอื่นเข้าใจความแตกต่างความหลากหลายในสังคมแล้วก็วิธีการที่จะชักชวนให้พวกเราสนใจคนอื่นนั่นก็คือจะต้องใช้สื่อนะคะแล้วก็เนื้อหาของการเชิงท่องเที่ยวหรือความแตกต่างทางวัฒนธรรมซึ่งแน่นอนว่าวัยของพวกเราเนี่ยจะสนใจเรื่องของความแตกต่างฉะนั้นก็จะต้องให้เห็นความแตกต่างที่น่าสนใจว่าอะไรที่ไม่เหมือนกับเราอะไรที่แตกต่างจากเราแต่ก็ให้มองในมิติของของแง่มุมที่ดีและอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์ใช้เสมอก็คือมันไม่ใช่การเรียนเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาเท่านั้นแต่ต้องพยายามเชื่อมโยงตัวเองได้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเราได้บ้างไหมในสักวันหนึ่งแล้วก็เราจะสามารถเอาตัวเราเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับความแตกต่างหลากหลายนั้นในสักวันเมื่อเราจบไปทำงานแน่นอนว่าทุกวันนี้เราไม่ได้ทำงานแค่กับคนไทยเท่านั้นแต่เรายังได้ทำงานกับผู้คนที่หลากหลายสัญชาติหลายเชื้อชาติโดยเฉพาะในอาเซียนของเราเพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีการเขาเรียกว่าชวนเที่ยวเชิญชวนให้เห็นความแตกต่างเชิญชวนให้ได้วิเคราะห์ตัวเอง ค่ะก็จะทำให้เราอยากจะเรียนรู้มากขึ้น อย่างที่อาจารย์บอกก็คือโลกมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเข้าใจเรื่องอาเซียนมันไม่ใช่การท่องจำในหนังสือ แต่ควรเข้าใจถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปในในตลอดระยะเวลา โดยเฉพาะในบริบทอาเซียน เพราะว่าแต่ละประเทศในอาเซียนมันมีความเกี่ยวข้องกันเสมอ ทั้งในมิติของสังคมวัฒนธรรม การเมือง หรือผู้คน หรือแม้แต่เรื่องของทุนการทำงานของพวกเรา เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศอาเซียน แม้มันจะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย แต่แน่นอนมันย่อมเกิดผลกระทบต่อประเทศไทย ดังนั้นอันนี้ก็คือจุดที่สำคัญค่ะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้หลักสูตรอาเซียนของอาจารย์มีโครงการค่ะ โครงการประชาสัมพันธ์หลักสูตร แต่ก็เป็นโครงการชื่อโครงการประชาสัมพันธ์หลักสูตร แต่มันก็เหมือนการเผยแพร่ภาษาและวัฒนธรรม มีกิจกรรมประกวดภาษาเขาเรียกประกวดทักษะทางภาษาอาเซียน อย่างเช่นของภาษาสาขาเวียดนามอาจารย์เองก็จะมีการแข่งขันละครสั้น ซึ่งเป็นการแข่งขันละครให้นักเรียนมัธยมที่เรียนภาษาเวียดนาม เข้ามาแข่งขันละครสั้น เป็นละครนิทานพื้นบ้านแล้วก็มีการแข่งขันการสะกดคำในภาษาเวียดนาม อย่างของภาษาลาวเองก็เหมือนกัน ก็มีโครงการหรือมีกิจกรรมที่คล้ายกัน คล้ายๆกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ภาษาเขมรเองก็เหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นโครงการเขาเรียกว่าในหลักสูตรของอาจารย์เองเนี่ยมีหลายๆสาขาวิชา แล้วก็ เราก็มีกลุ่มนักเรียนที่เรียนภาษานี้อยู่แล้วในมัธยม ก็อันนี้ก็ช่วยส่งเสริมค่ะ ส่งเสริมนอกจากเขาจะแข่งในระดับสพทแล้ว พอมาแข่งในระดับมหาวิทยาลัยมันก็เป็นความท้าทาย มันเหมือนการแข่งกีฬาในระดับชาติ ในระดับอาเซียน แล้วก็ในระดับโอลิมปิก ประมาณนี้ ถ้าหากว่าอยากจะเรียนภาษาแล้วสามารถใช้ภาษาได้มากมาย หลักสูตรของอาจารย์ตอบโจทย์ตรงที่ไม่ได้เรียนแค่ภาษาอาเซียนเท่านั้น แต่ว่ายังได้เรียนภาษาที่เราเรียกว่าวิชาโทด้วย อย่างเช่นสมมติว่าเราเราเราอาจจะมีความใฝ่ฝันอยากจะใช้ภาษาจีนได้ ภาษาเกาหลีได้ ก็เรียนหลักสูตรอาเซียนเป็นวิชาเอก แล้วก็เรียนวิชาโทภาษาเกาหลี หรือภาษาอังกฤษเพื่อที่พอหลังจากที่เราจบไปทำงานแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานได้หลากหลายมาก หรือแม้แต่เรียนเอก เช่นเอกเวียดนาม แต่จะเรียนโทพม่า เพราะว่าตอนนี้เรามีแรงงานพม่าอยู่ในประเทศไทยเยอะมาก แต่ว่าบัณฑิตเอกพม่าเนี่ยไม่ค่อยมีมหาวิทยาลัยไหนผลิต ฉะนั้นก็ถ้าอยากจะมีเขาเรียกว่ามี ความสามารถในการทำงาน มีโอกาสที่จะไขว่คว้าเรื่องการทำงานที่หลากหลาย ก็ต้องมาเรียนอาเซียนที่มมสเท่านั้นค่ะ จึงจะถือว่า เข้มข้นที่สุดแล้วในประเทศ ไม่ได้บอกให้คิดไว้เลยนะเนี่ย <laughs> เอ่ออาจารย์มดช่วยหน่อย <laughs> โอเค เรียนรู้และเข้าใจภาษาวัฒนธรรมอย่างลุ่มลึกต้องเรียนที่มมส และถ้าจะนำภาษาวัฒนธรรมอาเซียนไปใช้ในการทำงานได้จริงและหลากหลาย ก็ต้องเรียนที่มมสค่ะ